เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นำคณะทำงานการพัฒนาสื่อการเรียน ในลักษณะชุดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการใช้ภาพและสัญลักษณ์เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานโครงการพัฒนาสื่อการเรียนในลักษณะชุดกิจกรรมการเรียนรู้
การ ทำงานในสื่อ ศึกษา มันก็มีกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้อยู่ใน ห้าภาษาอยู่แล้ว ซึ่งสื่อนี้
ที่เน้นการใช้ภาพและสัญลักษณ์
สามารถมีการ เปลี่ยนพฤติกรรมการเรียนการสอน
พร้อมทั้งขอพระราชทานพระราชวินิจฉัยการพัฒนาสื่อดังกล่าว
ทดลอง
ซึ่งโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ในสี่โรงเรียน ทำในลักษณะคิด
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
และแนวทางการดำเนินงานจะ
ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
จากข้อมูลความเป็นมาโดย
หรือสพท.และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท.
อยุธยา ทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลง
คิดพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการใช้ภาพและสัญลักษณ์ใช้บริบทใกล้ตัวและสื่อที่หลากหลายหาได้ง่ายช่วยกระตุ้นการคิดและพัฒนาความรู้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา
ด้านการ เรียนการสอนระดับประเทศ
รวมถึงแนะนำวิธีการจัดการเรียนรู้เป็นขั้นตอนและเป็นระบบให้แก่ครูผู้สอนเริ่มจากวิชาคณิตศาสตร์และจะขยายไปสู่วิชาอื่นๆต่อไป
พระพุทธเจ้าก็เลย
เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาทีเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกองตรีภัทรดิษฐ์สิงหเสนีเลขาธิการสิงหเสนีสมาคมนำคณะสมาชิกสกุลสิงหเสนีและสายสัมพันธ์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเฝ้าด้วย ศาสตราจารย์กิตติคุณพรสวรรค์วัฒนางกูลราชบัณฑิตสำนักศิลปกรรมราชบัณฑิตยสภานายกสมาคมไทยเยอรมันนำคณะกรรมการจัดงานฉลองครบ เก้าสิบ ปีสมาคมไทยเยอรมันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานดังกล่าวสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร นายสุเทพบุ่งรื่นนายกสมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายทิติมหบุญภาชัยอุปนายกฝ่ายกฎหมายสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพประเภทรถจักรยานยนต์ระดับประเทศครั้งที่สามและการแข่งขันรถจักรยานยนต์มอเตอร์สปอร์ตระดับสากลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและผู้บริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย โอกาสนี้นักศึกษาและครูที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันโครงการทักษะวิชาชีพประเภทรถจักรยานยนต์ระดับประเทศครั้งที่สามและนักศึกษาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการ Yamaha Moto Challenge Season เจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรด้วยหม่อมราชวงศ์พร้อมฉัตรสวัสดิวัฒน์ประธานกรรมการกองทุนพระองค์เจ้าวิมลฉัตรนำคณะกรรมการตัดสินและคณะกรรมการจัดการประกวดวาดภาพเยาวชนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หัวข้อการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งมรดกโลกโดยเยาวชนและระดับมัธยมศึกษาตอนต้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หัวข้อบ้านเชียงมรดกโลกในมือเยาวชนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพที่ชนะเลิศการประกวดและของที่ระลึกจากการจัดงานโอกาสนี้เยาวชนที่ชนะเลิศการประกวดเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรด้วย นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นำคณะข้าราชการและผู้แทนกลุ่มเกษตรกรจังหวัดอุตรดิตถ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุเรียนหลงลับแลหลินลับแลสับปะรดห้วยมุ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์ผ้าซิ่นตีนจกลับแลและผ้าซิ่นตีนจกน้ำอ่าง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาในพระบรมราชูปถัมภ์เขตปทุมวันซึ่งสร้างขึ้นเป็นอาคารสูงเจ็ดชั้นทดแทนอาคารหลังเดิมที่เก่าแก่ภายในประกอบด้วยโรงเรียนสอนภาษาสมาคมศิษย์เก่า เอ ยู เอ พื้นที่สำนักงานหอประชุมและพื้นที่ให้เช่าโดยการออกแบบอาคารเน้นการดึงประโยชน์จากลมธรรมชาติมาใช้เพื่อลดความร้อนและวางตำแหน่งช่องเปิดเพื่อให้ความร้อนลอยขึ้นสู่ที่สูงแล้วระบายออกส่วนงานสถาปัตยกรรมใช้อิฐซึ่งเป็นวัสดุที่เชื่อมโยงทางวัฒนธรรมระหว่างโลกตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกัน จากนั้นเสด็จขึ้นชั้นสามทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร แล้วทอดพระเนตรนิทรรศการสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ทรงรับสมาคมไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งระยะแรกสมาคมและสถานสอนภาษาตั้งอยู่ในบริเวณวังสรานรมต่อมามีนักศึกษาเพิ่มมากขึ้นจึงต้องหาพื้นที่ใหม่และได้ขอเช่าพื้นที่ที่ถนนราชดำริจากพระคลังข้างที่ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหก พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานงานประจำปีของสมาคม โอกาสนี้ทอดพระเนตรการเรียนการสอนของโรงเรียนสอนภาษา ซึ่งเปิดสอนเป็นปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประกอบด้วยหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานและการเจรจาธุรกิจ แบ่งออกเป็น สี่ ระดับ หลักสูตรเตรียมพร้อมก่อนไปศึกษาต่อต่างประเทศสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และหลักสูตรสำหรับอาชีพเฉพาะตามที่ผู้เรียนต้องการ เช่น ภาษาอังกฤษสำหรับเซลล์และการตลาด ภาษาอังกฤษสำหรับวิศวกร รวมทั้งหลักสูตรสำหรับการเตรียมตัวสอบ ไอ เอลส์ นอกจากนี้มีบริการแนะแนวการศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา ในสถาบันการศึกษาที่ได้รับการรับรองในสหรัฐอเมริกา โดย Education ยู เอส เอ ของสหรัฐอเมริกา ที่ผ่านมามีผู้สนใจมาใช้บริการปีละประมาณ หนึ่งร้อย คน
สาขาให้บริการมากมาย และได้สร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับ
จากนั้นเสด็จไปยังขออภัยครับ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องออดิทอเรียม ทอดพระเนตรการแสดงดนตรี โดยวง Royal Bangkok Symphony Orchestra หรือ อาร์ บี เอส โอ ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา บรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ อาทิ เพลง Old Fashioned Melody เพลงลัก และเพลง Magic Dream
ที่บ้านเลขที่ สามเก้าแปด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพราน วันชัยมุกทาสุขไพศาล เจ้าหน้าที่ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่ ชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สามศูนย์ศูนย์เก้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบ ขณะลาดตระเวนตรวจพื้นที่บริเวณบ้านแหนแต ตำบลบาเจาะ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก